สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม วันนี้คลิปหนึ่ง Dragon กับ
Ancient
Ancient สาย ภาคี มังกรสายสัมพันธ์ มา
ยิงชุชุชุ
เริ่มก่อน รู้สึกไม่ดีเลย
เริ่มก่อน
สามหก เข้า turn one draw โอ้ แค่คิดแล้วก็รู้สึกท้อๆเลย นี่แหละ ด้วยพลังแห่งสายสัมพันธ์ ทำอะไรดี charge and draw เดี๋ยวนะ ได้สองเลือดจั่วการ์ดสองใบ
แข็งแกร่ง
หนึ่ง gauge
มันมีบ้านเหลืองมาแจกตกเป็นเป้า
บอกว่าตีได้ไม่มี monster ช่องกลางแล้วก็ได้รับเทคความสามารถดีเช
เอาชิว เอาไปใส่บ้านสีอื่นแทน
ดีคืออะไร เมื่อการนี้โจมตีทำลาย monster size สองต่ำกว่าสาม
เริ่มแปลกๆเลย
ใช่ แล้วบอกการนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดใบบนสุด
ตลอดปะ
สองใบเข้าสู่ช่อง gauge
ก็หล่อให้สีขาวขาวม่วงได้เซเวอร์ชิลขาวม่วง
แล้วก็ดีแค่นั้นแหละ
ยิงแล้วต้องการแค่สองเกม
แล้วก็ได้
ไม่หรอกพี่มัน
เขาบอกว่าชาร์จสอง gauge แล้วก็ได้ heal หนึ่งตามจำนวน
แวนแบบก็ตอนสเบฟไม่เขาต้องเบฟดาบไป
เอ่อ monster size หนึ่งต่ำกว่าหนึ่งสองสาม
ยากอยู่ยาก
ได้ง่าย
battle ทุกคน
แพงอยู่
ได้
ดู
ได้หวังไม่ได้ต้องได้แบบมือหนึ่งเปิดได้เลย
จบละ
จัว
แต่ว่าภาวนาก็ไม่ให้โดน
พลังแห่งสายสองพัน
มันยากเลย
ไปเลย
ใช้แอนจัว
มันก็ยากเห็นดูแล้ว
คอลือ
โอ้โห ลงไป
คอลือลงสด
ลงสด
เกิดสองเกตเทอร์นี้จะได้ double attack
พอมาไม่ต้องใส่รู้สึกมันมันมันจะระเบิดก่อนตัวเอง
ใช่เหรอจริงดิ
ใช่เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ถ้าเกิดลงมาด้วยเทค จี โวจะ stand item ด้วย
โอ้ยเคลียร์แบบบอร์ดมันไม่แข็งอะ
อ๋อ
ตีใส่กลาง
สอง
เออ
penetrate
แพงตาย
สามคลิก
จบ
แล้วก็
สิบเอ็ดสามเออแปดจอ
และตีอีกสาม
เหลือเหลือห้า
ทำไมเธอเป็นแค่คอไปเกิน
ตีหนึ่ง
พ่อ
โอ้ย
ตีหนึ่ง
โอ้ย
เบฟเมื่อคอตัวหนึ่งก็เยอะ
ผ่าน
เอาเทนจัว
ตอนนี้ double attack หมดละ
สู้เขาสายสัมพันธ์ของเรา
ไม่เกินสิบสองก็ได้
ว้ายเว้ย
สิบสองไม่เกินสิบสอง
ชาร์จฮิวจัว
เพราะส่วนใหญ่มันคือส่วนใหญ่เจ็ดเบฟห้า
ก่อนจะโดนเจม
ไร
มันบอกว่าถ้ายิงตัวไหนได้เจ็บตัวนั้นยิงตัวเบฟ
แข็งแกร่ง
จัวสอง
ได้ตัว
เรื่องคอมโบ
อยู่ไหนกันวะ
ตีสามเอ็ม
คอมโบในตำนาน
ตีสิบเจม
มาแล้ว
บล็อก
ตัวใหญ่
เอากี้ไปบล็อกจบไอ้เหี้ย
นำ monster มังกรสายสัมพันธ์จากบนสนามเราและ
กูอยู่โปรเจกต์
เชสิบเจมเลยพี่แรงจัด
ภาคีสายสัมพันธ์ จากช่อง drop รวมกันไม่เกินสามใบ
เข้าสู่โซล
เข้าสู่
โปรเจมแล้วโปรเจกต์
soul จ่ายหนึ่ง gauge
ก็รวมมารวมกันให้ครบสามใบ
ถ้าเป็นคนรักสถาบันจะปล่อยให้เขาเลย
อ๋อไม่ครบนี่ว่ะ
บนบอร์ดก็ได้ บนบอร์ดหรือในหลุมรวมกันให้ครบสามใบ
นี้เปลี่ยนเป็นโซดรออยู่
สาม gauge เอ้ยหนึ่ง gauge เดียว
ในจั่ว แต่จั่วพ่อตาย
ส่วนเขา
อยู่เท่าไหร่
แล้วใบนี้จะได้
แต่
เกิดไป
แต่ไม่ได้เทคของในไส้
พลังมันใหญ่เลย
ได้เทคในไส้การนี้จะได้รับดีของดีแชร์
อ๋อ
ทุกใบในโซของการใบนี้
โอเคดีดีเดโซไม่มีอะไรเลยเกลือเกลืออวกาศ
เออ
ลง ได้ชาร์จสอง
คิวสอง
ติ๊กติ๊ก มาเลยพลังของพวกพ้องดีแชร์แบทเทิลตียิง หนึ่ง damage เท่านั้น
ร่าย ชินโล่มังกรเขียวคิวสามปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
คิวสาม ไป
แล้วก็ยิง
ระเบิด สอง damage
ร่ายโร่มังกรฟ้า ชาร์จหนึ่ง
มันเยอะจริงๆนะเว้ย
ส่งก็เป็นดราก้อนจริง
สอง damage
ร่ายโร่มังกรฟ้า
อะไรครับเนี่ยโส
ชาร์จหนึ่ง ปึ๊ดปึ๊ด
จบแล้ว
จั่ว
แล้วก็ได้เราก็ปกติดี
สุดยอดจริง
จั่ว
อ่ะ บัดดี้ของฉันไปไหนกันนะ
บาร์ดี้โค
กากันทัวร์
แอคชั่นคูเบิร์ดเลยอ่ะ
คอล
คามอน
ใช่
แบทเทิล
มาดิ
มันคือจ่ายโซคอ
ตีใส่กลาง
พลังโจมตี
จ่ายโซคอ
เจ็ดพัน
ระเบิดเลย
เย่
แล้วก็คัตไลท์เลย
แพทเทิลเทสอง ไม่ไม่จี
คัตไลท์เลย
ไม่จีโว
ตีข้าง
ระเบิด
ดาบเบอร์แท็กตีข้าง
ระเบิด
ผ่าน
เดี๋ยวเอาดาบสองเล่ม
มาเทิร์นจัว
เสียบไว้กัน
ด้วยพลังแห่งสายสัมพันธ์เราจะไม่แพ้ ร่ายเปล่าไม่มีอะไร
ลายไม่มีอะไร
ได้ไม่เป็นไรครับ
ร่ายชาร์จฮิวจั่ว
ไลน์หลอกเลยใช้ลาย
หลอกเลยครับ
มาแล้ว
ดูเฉยว่าอยากทำอะไรไหม
บัดดี้ของฉัน
โชว์ครับ เปล่าครับไล่จะไล่ไป
เอ๊ะ ได้แล้ว
ชักมือเปล่าครับไม่ดูเฉยไม่ได้อยู่
ไม่ใช่
ไม่จ่ายไม่
กลัว
ก็
ไฟแบบชักมือปุ๊บ
battle ตีกลาง
ทำหน้าตื่นเต้น
ยิง กาก้า
มาแล้วมาแล้ว
กาก้าผ่าน
สอง damage กลาง
ไม่ได้
ไป
ยิง
จะตัดเวทแล้ว
สอง damage กลาง จบ turn แล้วครับ
เดี๋ยวมีสองใบกันเดี๋ยว
จัว ชาร์จแอนจัว
ไม่ไม่ครับโชว์อยู่เฉยว่ามี มองหน้าแบบ
ขู่ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อน
ไม่มองหน้ามีขู่นะโอเคไม่ได้กู
อันนี้บอกว่าเมื่อการนี้เมื่อ monster บนสนามคู่แข่งถูกทำลาย
ถ้ามึงดูว่ามึง ก็ตี
ชาร์จคิว
โอเค
ตีใส่ข้าง
ใส่ทวีเมวิน
สวัสดี ไล่เคาน์เตอร์เมื่อมี monster สองใบทำลาย monster size สองต่ำกว่า
แต่ไม่มีอยากได้ไปนี้
จิ้วจิ้ว
เออ
เชอร์วีตัวไหน
ผ่าน
มาถึงจัว
ไม่ไหนไม่รู้
มองมองอะไร
charge and draw เกตโคตรเยอะเลย
หลังกล่องปะไม่ได้เปิดหรอก
ลุก
มันอยู่หลังกล่อง
เดี๋ยวค่อยไปหา
battle สอง
เมื่อกี้เป็นเดวิล
หนึ่ง สอง
ไล่โร่มังกรฟ้าชาร์จหนึ่ง
ว่าตีลูปได้ไม่พลาดแล้วล่ะตีอินฟินิตี้
จบแล้วนายจะโจกี่โมหรือเปล่า
จัวชาร์จ
กระดาษแม่งอ่อนแอมาก
จัว
กระทำอะไรอะไร
กลายเป็นทัวร์ดากอน แบทเทิล
เข้ามา
ตีกลางสอง
โอ้ย
เพเนเทสสอง
โอ้ยโอ้ย
ถ้าทำแบบกันกันเหลือง
ผ่าน
เอาเทิร์นจัวเทิร์นสุดท้ายของนายแล้วยังไงล่ะ
นอนบล็อกได้ป่ะ
ชาเลนดอ
นอนบล็อกพลังก็เปลี่ยน
ออกไป
จริงๆนอนบล็อกมันน้อยนะนอนบล็อกเอาเม็ดแล้วก็เปิดเบิร์ดกัน
มาแล้วบัดดี้คอของฉันเจนิเกต มาแล้ว รีแชร์ทุกใบบนสนามเราที่มีความสามารถดีเมื่อจบเมื่อโจมตีจนจบ turn นี้การนี้ได้ penetrate ไปลงไปพวกเรา battle ตีกา
โอเซกุยคอ
ทุกคนได้ penetrate แล้วก็มี
เออ
เทคตี เย้ มันมี item แทรกอยู่ ไม่เป็นไร มาเกมต่อไป
ขอเริ่มหลังเหมือนเดิม
อ่า buddy my buddy บัดดี้คลื่นยังไง เชิญครับ
เริ่มหลัง
บังคับบล็อกนี่หว่าเมื่อกี้ เตรียมสามเม็ด
เริ่ม เข้าเทิร์นจั่ว
แล้วก็มีตัวเยี่ยนั้นก็จะเป็นสี่เม็ด ตีสี่เม็ด
ชาร์จแอนด์ดอ
เจ็บปะล่ะไอสัตว์ได้คอสี่ไปเลยนะ
ทำไมมันเยอะจังวะ
ดับมันบล็อกจริงเหรอครับได้คอทั้งสี่เป็นนะครับ
แต่บล็อกไปกูอยู่ท่าเดิมเลยตีแล้วก็ตายแล้วก็อยู่ที่เดิม
Get item
วิธีตายเหรอครับเปิดเบิร์ด <laughs> ตายแบบอยู่ที่เดิม เท่
ลง เกต บัดดี้คอ
เจ็บ
ไล่เก้าสอง ฮิว หนึ่งสองสามสี่ แบทเทิล ตี
โซสอง
จบเทิร์น
จัว ชาร์จ แอนจัว
ตีอาการได้ห้ามประมาทนะครับ
ใส่ไอเทม
ต้องต้องเพิ่มเลือดก่อน
คอรี่
หมาตัวไหน
ได้
คอรี่
มีกาก้าทุกเทิร์น
บัดดี้คอล แบทเทิลเฟส
เข้ามา
ตีใส่กลางเพเนเทรต
แอะ
สอง
ตึกตึก
จีวอโซ
มาเลย
รีคาเวอรี่โหมด
อ่า
ยูสาม
ตึงตึง
ตีกลางปุ๊บตีกลางหนึ่งคิคิมีเทค
โอ้ยเข้าเข้า
จบการไปหนึ่ง
ไม่ได้เฟส
ตีสามคิ
โอ้โอ้โอ้
อืม
เออเออบัดด่ี้โอเทนจัว
ตีใส่นี้ อา
โอเรโนบัดดี้ แคนโด อ้อมาแล้ว ตัวที่แข็งแกร่งที่สุด
โรลีที่แข็งแกร่งที่สุดเอ๊ะ
บัดดี้กลับมาก่อน
ใช่ โลนี้ทิ้ง
ไปเลย ยิงเกต เข้าโซ่
เราเป็นมังกรเลยนะพี่ชาย
แต่ตัวนี้จะได้แค่เพนอย่างเดียวนะตัวอื่นจะไม่แจก
ใช่
รสนิยมดีนี่
อันนี้จะ
ใช้ได้
ได้ยิงด้วยนี่
อันเนี้ยแจกนี่แต่ไอตัวเนี้ยมันไม่แจกใคร
เออ อ่าโอเคไปเลย
อย่าเพิ่งสิ
เอ้ย
attack phase ก่อน
มูฟได้เหรอวะ
move
อีโซกาสินะ ไป ยิง
ได้ กายเนจี้บวกสามพันสามพันเข่าตัวแท็ก
อ้า
กี่ดอกกี่ดอก
บัตรนะ
จริงเหรอ
ตียิง เอ๊ะเหมือนเอาอะไรตีผิดช่างมันเถอะจบละ
ตัว ชาร์จแอนจัว คอลือ จากการทดดราก้อน
โอ้เยอะจังเลย
แบทเทิลเฟส
เข้ามา
ตีกลาง
Double attack
ดับเบิลแท็ก
penetrate
เพเนเทรต
สามที
สามคี
การตกเลย
แบบไอ้เหี้ยพูดคอคอ
โอ้ โอ้ ตูม
ยอมทุกความแน่ใจเท่าไหร่
ดับเบิลแท็ก
เออตูม
ตูดเจ็ดพันอันนี้บวกสอง
เจครับ ลิงก์แท็กมา
เจ็ดพอดี
ตูตูม
ฮิตมีฮิตมีกิวโจการ์ดใบหนึ่งและผ่าน
อ่า เงินจัว ตายแล้วโว้ย ชาร์จแอนดอ อะไรวะเนี่ย โอเค บัดดี้ของฉันสู้เขา ยิงเกตลงมา ขุด ไซส์หนึ่งหนึ่งใบ ขุดไมบัดดี้ กลับมาอีกครั้ง แบทเทิลเฟส หมูปะ
มูไม่ได้
ไม่ได้ตี กลางยิงยิงยิง
ยิง
ยิง
เอื้อ
สอง damage ยิง
เฮือเฮือ
สอง damage
เฮือเฮือ
จบแล้วกลัวกลัว
คาเทนจัว
เดี๋ยวมันเลือดสี่หวาดเสียว
ชาร์จ ชาร์จ แอนโดร ขอลือ ขอลือ
อ๋อกาก้ามาอีกแล้ว
แบทเทิล
มาดิครับ
ตีกลาง
ว้าย บอกว่าได้มี monster ติดเผ่าอยู่เท่านั้นยกเลิกตีหยิบ monster ไปช่องดอกกลับขึ้นมือ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม โอ้ฟัก
ไม่กี่บวกตีกลาง ฮิตตัวหนึ่ง
ฮะ
สองขีตีกลาง
สองที เออ ตูมตาย อะไรกันครับเนี่ย
เกมสุดท้าย
เกมสุดท้าย
ไอ้ครับ
กูใช้อะไร
ชวบชวบชวบ บ้าน่ะสายสัมพันธ์จะไปแพ้เหรอ
แต่
เปล่ายิงชุบชุบ
แต่สัมพันธ์
อ้าวเริ่มหลัง
แต่เริ่มก่อน
โดนขยี้ด้วย
โอเค
หนึ่งสองสาม
เออแต่ว่านะก็โดนขยี้ได้คือเราสับสนกัน
สี่ห้าหก เข้าเทิร์น
ได้
จัว
ไอเทมนี้มันขึ้นมือดีจริง ของโคตรดี
คอลือ
ได้
โซกิ
โอเค
ตีหนึ่งคิฮิตมีเทค
โอ้ฮิตฮิตโอ้
จบไปหนึ่งและผ่า
เทิร์นจัว ชาร์จหนึ่งโด เยอะจังเลยหนึ่งเก มาแล้วไปเลยเว้ยไม่ใช่ผิดคน ดีแล้วก็ดี ดีแล้วก็ดีนี่เลยแค่นี้ไรชาร์จสอง ฮิวสอง เอ้ยลืมบัดดี้คอเลยโกงแบบ Battle Phrase
Move
Move นั่นสินะไปยิงไงตูม
แต่ฝั่งข้ามีเพนเทคเขาไม่ใช้เพนเทคนะได้โอเค
ใช่สอง สองจบละ
จัว ชาร์จ จัว และบาร์ดี้โกล
แล้ว
กากันทัวดราก้อน
น้องก้าของนาย Battle Phase
แบทเทิลเฟส
ไรยิง เฮ้ย
ไม่ใช่แบบนี้นี่
ไม่ใช่ผิดใบใบนี่ เรื่องมังกร ถ้ามีสองตัวทำอะไรมันได้ใส่สองสองอย่าอย่าเอามาก้ามาตีเรา
ตีกลาง
ดับเบิลแท็ก
ไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องไอ้นี่บอล
โอ้
แต่นี้มีเทคนะที่จนหนึ่ง
เอาเลย
วัดโต ตีนี่ก่อน
ดีว่า
หยิบ
ออกสบาย
หยิบเพื่อนก่อนเอาเพื่อนเราคืนมา
อติสาม
นี่ก็ตูม
ไพรเวทแมน
ผ่าน
เราเทิร์นจัว
ไพรเวทแมนไพรเวทแมนไพรเวทแมน ไพรเวทแมนหาเด็ก
ใช้แอนดรอย
ใน ในสบาย
ทูเชอร์
ไพรเวทแมน ไพรเวทแมน
มาดี แบทเทิร์น สองเซนเตอร์ยิง
ปิชปิช
ลิงก์เลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
จบปะ
ตัวไม่ตาย
จัว ชาร์จ แอนจัว คอลือ
อืม
คอลือ
อืม
แบทเทิลเฟส
อืม
สามขีตีกลาง penetrate double attack
มัน จี โว ต่อได้สินะ
ไม่ได้
อ๋อ จี โว ไม่ได้ เดี๋ยวทำให้เราตายได้ไร ขุดขุดขุด เอาน้องไซส์ศูนย์ขึ้นมา
double attack
เออเบอร์เก้า
ตีข้าง ฮิตโจหนึ่ง ตีกลาง
เจ็ด
ผ่าน
เล่นด้วยไปขวาจัว เลือดเหลือ แค่สองเท่านั้น
สอง
สองเท่านั้น ชาร์จโด ว้าว แบทเทิล ตี ยิง เฮ้ยยิงกาก้ายิงอะไรวะเนี่ย
โร่ ชาหนึ่ง
ตีหนึ่งระเบิดออกไป จบแล้ว
คาร์จัว
โอ้ใช้ยากจังเลยวะ
ใช้แอนดรอกากันทัวดราก้อน
มันมาอีกแล้วไป
ตี
โอ้ย
penetrate แล้วก็อย่าเพิ่ง จีโวฮัสโซ
อยู่ฮาร์โต้ใช่ป่ะ
Recovery Mode บวกสามตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหนึ่งคิดตีกลาง จนหนึ่ง สามคิดตีกลาง
เดี๋ยวนึง
ฝ่ายนอรือเฟส
เออเคาน์เตอร์ไฟนอลไม่มี มันบอกว่าไล่เมื่อสามใบ
สาม
แล้วบอร์ดมีไม่ถึงไงบอร์ดมีสองใบ โอเคครับผมกากายมันก็ก็เก่งดีนะ ใช้ได้อยู่ โอเค ขอบคุณครับ คือ หนีหนีแพ้แล้ว
ยังเหลืออีกคลิปนึง
ไปคลิปเลย
อันนี้สู้แบบนี้ไง
มาดิ อ๋อ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม